กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องพ่อน้องนำโชคคือเก่าพี่น้อง บรรยากาศดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝนสิมาเด้อพี่น้อง ดีแต่เฮาจักตอกแล้วพี่น้อง ตอกเฮาพี่น้องนี่หลายเติบเด้อพี่น้อง อันนั้นก็แม่นพี่น้อง ตัวนั้นก็แม่น เอาเบิ่งข้าวงามก่อนพี่น้อง ไก่ก็กินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวพี่น้องเอ้ย กำลังออกงามมาเลยพี่น้อง บักงามๆ หนึ่ง แต่ว่ามืดก็สิมาเลยพี่น้อง ฝนก็สิมา ออกก็ออกแต่หม่องกลางพี่น้องเอ้ย สงสัยเฮาสิได้แบกไปแล้วพี่น้อง เอารถไถเข้าบ่ได้ ทั้งขอบพัดเข้าบ่ทันออก แต่ออกแต่ทางกลางมัน เฮาใส่บ่ถืกพี่น้อง ใส่เข้าบ่ถืกเนาะ นึกว่ามันสิออกช้า ออกก่อนอีก โซ โซ ไก่ก็ยังมากินว่าไก่เนาะ ตอกเฮาเอาเครื่องจักรพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ จนหัก จนอยากหักพี่น้อง ค้ำสองอัน สังเกตพี่น้อง ต้น เอาไม้ค้ำสองหม่องเลย เนื่องแฮงประมาณ 30 หน่วยพี่น้อง มันดกแฮงอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ อ้วนต้วนอยู่ ป๊าด หมากใหญ่อีหลีเนาะ ใผอยากได้มาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยากให้ซื่อๆ พี่น้อง บ่ได้ซื้อบ่ได้ขายดอกพี่น้องเอ้ย หมากหุ่งเนาะ ซื่อๆ เนาะ หมากหุ่ง มาเรียบร้อยพี่น้อง ต้มเผลอก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ เผลอคือมีมาม่านำ มีเส้นมาม่าพี่น้อง ย่านบ่อิ่ม
สองเส้น
กระดูกกระบาลสองสามตอนพี่น้อง กระดูกหมู
บ่ใส่หลายดอก ใส่เป็นน้ำซุปซื่อๆ นะ
หอมเฮาก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง หอมผักบัวเลย แงนหน้ามาเลยติ คนเฮ็ดกินกะ อยากเห็นหน้า
จ้า สบายดีพี่น้อง คือริ่งนี่บ่
สิปรุงบ่มัน
บ่ปรุงแล้ว ปรุงไผปรุงมัน ไผอยาก
อ๋อ ปรุงไผปรุงมันพี่น้อง แซ่บๆ นำกันพี่น้อง จวดๆ นำกันพี่น้อง ยามเที่ยงๆ บ่ได้สดฮ้อนๆ เนาะ
กระจายเลย แบ่งกันบ่ได้ได้ภาษา
แบ่งกันอีก
ไว้ แม่เจ้าสิกินหลายกว่าข่อย ข่อยสิกินหลายกว่าเจ้า ต้องตวงอย่างดี ถ้วยลูกชายข่อยมานำ
แล้วก็ถ้วยน้อยพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นนอนแล้วตอนนี้ เพิ่นนอนแล้วเรียบร้อย สีสันเผลอพี่น้อง แซ่บๆ กันพี่น้อง
พริกบ่ได้ใส่
กินโลด กินแล้วได้กิน กินเผลอนำกันพี่น้อง คนละถ้วย คนละถ้วย ถ้วย เพื่อเฮ็ดเองพี่น้อง จักแซ่บส่ำใดล่ะ
สบายดีอีกรอบพี่น้อง
แซ่บคือเก่าบ่
กินเฝอแล้วพี่น้อง ฝีมือสาวการ์ตูน
ขี้มือ
มือลุงดวน มาซดฮ้อนๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้
สบายดีพี่น้อง กิน
ยามเที่ยง เฝอ เรือสักกระจาย
กินเฝอน้ำตก บ่แม่นน้ำใสพี่น้อง เครื่องปรุงเฮาบ่ได้หลายดอกพี่น้อง เฮ็ดเกลือ แป้งนัว ปลาแดกใส่ก็พอ เอาใส่ปลาแดกเนาะ
คือแซ่บๆ ใส่ปลาแดกหมดเลย
มาสูตรปลาแดกเนาะพี่น้อง จะบ่แซ่บบ่จ๊ะ แซ่บแล้วพี่น้อง นัวอีหลี แบบบ่ได้ใส่หมากพริกเลยพี่น้อง เฮาบ่กินเผ็ดปานใด กินแบบจืดๆ ก็ได้คือกัน อย่างเดียวนี่
ฮ้อนสุดๆ เลย
กินอะไร กินอะไรบ้าง
หัวจุ่มฉันแล้วนะพี่น้อง
ยกถ้วยแล้ว
ยกถ้วยหอดหัวตัวเองไม่ได้ หอดเป็นถ้วย ยกซด
ไปคือว่าถ้วยนี่ถ้วยนะ
แล้วขอสักอีก
อยากลดหุ่นไปกินได้นะพี่น้อง
นี่ก็ลดไปละ บ่ได้มีข้าว มีแต่แป้ง
นะครับ กินยาก
กระดูกหมูก็สมชื่อเนาะ กระดูกหมูก่อน
หมูชิ้นอย่างดีเนาะ มันชื่อชิ้นหมู ยังมีกระดูก ยังมีชิ้น
ปลา หอดมันก็ทอดวุ่นๆ
ก็ดีนะ
สำคัญก็อยู่ไฟเลยก็ได้ กินน้ำหอนบุบมันก็
<coughs> บ่ทำเนาะ อยู่ไฟฮ้อนกว่านี้นานเนาะ
อันนี้แหละ ฮ้อนกว่านี้ก็สิกินได้
นั่นว่าเป็นฮ้อนเลยเนาะ ส่วนฮ้อนๆ ก็มีแห้งเนาะ
บ่อยากเว้า
ความฮ้อน
ได้ ฮ้อน
หมุนเอากันนะ กินนะ หมุนติ้วๆ เนาะ
กินมันนะ
แข่งกันรถไผสิหมด
บ่ได้แข่งกันไผกินเรื่อย
กินแข่งกันเนาะ ผัวกับเมียไผกินหมดกันก่อน
แข่งทำไม
หืม
สิมาแข่งกันกินแล้วบอกแข่งกันหาเงินถูกดีกว่าบ่ ไปทำงานบ่แข่งกัน
หากันแข่งกันแข่งเนาะพี่น้อง มีแต่กระดูกคือจะเอาอะไร เนาะพี่น้องอ๋อกระดูกล้วนๆเลย มันออกคักอะไร แล้วก็ออกคักแต่ว่า เราขายดีเด้อขายกระดูกซื่อๆไง
เนาะ
แม่นบ่มันหล่นออกบ่เห็น
อืม
มันหล่นออกนี่ใช่ปะ เห็นว่าเขาสิพูดบ่ป่านนี้วะ
มีหมอ
หืม
มันเอาอยู่หมอ
อ้าว
ไปเนาะ
หมอยังมีบ่เนี่ย
บ่แม่
เนี่ย
มีตอนหนึ่งกินข้าวปลา
มีหมอนะ มันคือสิหล่นก่อนแท้ ตัวนี้ก็หล่นอยู่
นั่น
บ่
ก็ซอยสี่เลย
บ่มีหยังเลยแบบ
ที่ข้าวหอมไปแล้ว ไว้อมไว้อมน้ำ ซื้อมาสักแพง
จุดก่อนยังบ่มีสีเลยก่อนเนาะ
อืม นี่ก็มีขอยบ่ได้ใช้
โอ้
ปลา ฮ้อนฮ้อน
บ่มีแดดก็ฮ้อนเนาะ หรือฮ้อน
เอ้า แดดบ่เข้าเลยนี่
ฝนจะตก
อืม อิ่ม
บ่กินได้หมด
เนาะ
เออบ่อยากแข่งมันยังบ่หมดเขาเจ้าเจ้ามาก่อน กินอาหารเบาๆท้อง ยามเที่ยงมาเฮ็ดหยัง
กินมื้อเช้าก็แล้วมื้อเที่ยง กินมื้อเช้าก็แล้วมื้อเช้า มื้อเที่ยงจะกินหยัง กินมื้อเที่ยง ยามมื้อแลง
แม่น หมดเกลี้ยงพี่น้อง เฮาสิเก็บภาพมาเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้อยๆ ช่องพ่อน้องโชคเลยนะพี่น้อง
น้อยตลอดเวลาจักเทื่อ
พ้อกันคลิปหน้า สบายดี